5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ประจำวันที่ 14 มีนาคมนะครับ ก็ วานนะครับ ราคาทองคำก็ได้มีการ พุ่งขึ้นกลับมานะครับ ทะลุเส้นเทนตรงนี้นะฮะ แต่ว่าก็เป็นการเบรกแบบ นิดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นการเบรกครึ่งแท่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการทำไฮใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะยังมองเต็มๆไม่ได้นะครับ ว่าเขาจะกลับมาเป็นภาพขึ้นแบบเต็มๆแล้วนะฮะ เพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้ปิดเกินกินแท่งก่อนหน้านะครับใน time frame day แต่ก็เป็นการขึ้นที่ค่อนข้างรุนแรงครับเมื่อวาน จากระดับ 21550 นะครับมา 2155 นะครับมาสู่ระดับ 21776 เลยก็ประมาณ 2,000 จุดนะก็ขึ้นมาพอสมควรครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้จะเทรดยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ เพื่อนๆคนไหนถ้า ไม่รู้ว่าจะไปพูดคุยเรื่องเทรดกับใครนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description นี้เข้ามาพูดคุยกับพวกเรา Duotrader ได้นะครับ พวกเรามี community นะที่คอยให้คำปรึกษานะครับ ในเรื่องของการเทรด หรือว่าจะพูดคุยเรื่องอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ยังมีสิทธิประโยชน์อย่างอื่นนะคะสำหรับคนที่อยู่ใน กลุ่ม community ของ Duotrader ด้วยนะครับ โอเค มาวิเคราะห์กันต่อครับ เมื่อวานนะครับเราให้แผนไปก็คือถ้าขึ้นมาโซนนี้นะแล้ว เนี่ยไม่ผ่านนะครับ 2166 เนาะ ก็อาจจะมีการย่อกลับตรงไปที่โซน 2145 ได้นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเขาเบรกโซนนี้ไปเลยนะครับ แล้วมาทดสอบโซนนี้แทนนะครับ ก็คือ 2174 โดยประมาณนะครับ โซนนี้เป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปณปัจจุบันนี้นะครับ หรือพูดง่ายก็คือเขากลับมาในกรอบราคา sideway เดิม แต่อย่างไรก็ตามเนาะมันยังไม่ได้เบรกแบบสมบูรณ์นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ range ตรงนี้มันค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับมองว่าบริเวณนี้นะครับ 80 เนี่ยกรอบนี้นะราคาช่วงนี้ครับ 80 เนี่ยเป็น supply zone นะครับ เป็น supply zone ทั้งหมด ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเด้งขึ้นมาแล้วก็จะย่อตัวลงไปได้นะครับ ส่วนกรอบข้างล่างสีเขียวนี้ขอ ละไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตีขึ้นมาใหม่นะ เพราะฉะนั้นราคานะครับตอนนี้มองได้ 2 ทิศทางนะครับ 1 ก็คือ ขึ้นมานะครับบริเวณนี้ โซนนี้นะครับ supply zone นี้นะครับ และอาจจะมีการย่อตัวลงมาหาบริเวณ 65 นะครับ เป็นจุดแรกนะครับ เดี๋ยวตี supply zone ให้เพื่อนๆก่อน ตึบ บริเวณนี้นะครับ เรามองเป็น supply zone นะ เราอาจจะใช้โซนนี้เนาะแล้วก็ราคาขึ้นมาแล้วก็อาจจะย่อได้นะครับ โดยเป้าแรกนะที่ราคาอาจจะย่อลงมานะก็ หนีไม่พ้นนะครับแนวรับ นะครับ แนวรับนี้คือ 2165 2166 นะครับถึง 67 กว้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าอ่ะโดยประมาณคือโซนนี้นะครับโซนแรก โซนที่2นะครับเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปขอบบนได้นะ ขอบบนนะครับก็คือ โซนนี้นะครับ2187นะ ถ้าทะลุนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าตีอย่างนี้ปุ๊บ มีโอกาสนะครับที่ขึ้นไป test โซนนี้ แต่ว่าถ้าย่อเนี่ยก็อาจจะย่อแค่ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้คร่าวๆนะก็คือ 217374 นะครับ คือถ้าขึ้นไปตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งถ้าราคามีการตกกลับลงมานะ แน่นอนว่าเขาจะมา test 65 นะครับ แต่ว่าโซน 65 เนี่ยผมว่าผมไม่น่าใช้นะครับ โซนที่น่าใช้น่าจะเป็นโซนนี้มากกว่านะครับ คือ 2155 นะ ตรงนี้มี cluster หรือแนวรับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โซนนี้ถ้าลงมามีโอกาสที่จะเด้งนะถ้าเด้งจะมองแบบนี้นะครับ 2155 มีโอกาสจะเด้งนะครับ และโซนที่สำคัญนะเรารอมาหลายวันแล้วนะ ก็คือโซน 2145 เองนะครับ เราก็อาจจะกลับมาที่นี่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือโซนที่ ตั้งใจมองไว้นะว่า2145 เนี่ยยังไม่ได้มาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นแนวเนี้ยน่าจะสำคัญและมีความแข็งแรงนะครับ จับตาดูข่าวคืนนี้ให้ดีแล้วกันนะครับ มีตัวเลข PPI นะครับ Producer Price Index นะครับ หรือดัชนีราคาผู้ผลิต ตัวเลข Retail Sale หรือยอดค้าปลีกนะครับ แล้วก็ตัว Unemployment Claim นะ ที่จะประกาศในคืนนี้ครับ ยังไงก็เทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในกลุ่ม Line นะครับ แล้วก็ หรือถ้ามีอะไรที่สำคัญจริงๆ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปตอนพิเศษให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ